ต่อนะแล้วเรายื่นกู้ไปนี่เขาให้แบบไหนนะหมื่นละล้านหรือว่ายังไงนะ
ครับก็ได้ประมาณหมื่นละล้านครับ
หมื่นละล้านเลยเหรอถือว่าให้เยอะเนี่ย
ใช่ครับก็เอ่อได้หมื่นละล้านครับเงินเดือนหมื่นละล้าน
อุ้ยเธอก็นั่งดีๆดิวะ
อืม
แล้วอย่างนี้ก็ไม่ต้องถ่ายแม่งหรอกคลิปเคิร์ฟอะ โอ้โหอะไรนั่นน่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้เขารวยนะทุกคน
โอ้โหม
ก็เพื่อนเป็นอะไรล่ะ
พูดไม่รู้เรื่องหรือไงหรืออะไร
ท้ายคลิปมาขอให้มีเบื้องหลังแล้วกัน
กูเปิดคลิปแล้ว
เอาสวัสดีครับ
ได้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับปุ้มจากช่องตามใจเธอนะคะวันนี้ปุ้มมากับ นี่ <laughs> จะบอกว่าวันนี้นะคะปุ้มมาคือสองคนนี้เป็นเพื่อนปุ้มซึ่งแม็กไม่เคยรู้เนาะปุ้มก็แต่จริงๆอะเป็นเพื่อนยังไงคะ
เพื่อนสาว
เป็นสาวครับ
แต่จริงๆเราไม่น่าบอกก่อนนะ เออนั่นแหละค่ะทุกคนก็คือปุ้มอาจจะแกล้งแม็กจะแกล้งทำแบบว่ามาถ่ายคลิปบ้านเพื่อนจะถามว่าเพื่อนอ่ะเขาปลูกบ้านนี้ยังไงคือแบบเออจะถามถ่ายการประสบความสำเร็จของเพื่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เนาะโดยการแบบว่าให้สองคนเนี้ยเขาแอปแม่นะคะทุกคน เพราะปกติ
จะรอดไหมเนี่ย
เพราะเฮ้ยต้องรอดสิเพราะปกติเขาก็ไม่เขาไม่แมนนะคะคือจะให้แอปแมนเพราะว่าแม็กก็ไม่เคยรู้จักเพื่อนปุ้มเนาะก็
ไม่น่ารอด
<coughs> ปุ้มก็จะแกล้งทำเป็นแบบว่า อืมนี่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาแม็กกันค่ะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคนพร้อมแล้วนะคะไปชมคลิปกันเลยก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ พร้อมนะ
พร้อม
ห้ามแตกนะ
โอเคพร้อมครับ
ไหนเออขอท่าก่อน
พร้อมครับ
เฮ้ยทำท่าใหม่
แมนแมน
เออ
หากคุณกำลังมองหาวิธีทำเงินง่ายๆ เราคัดมาให้แล้ว เล่นง่ายไม่ซับซ้อน ดีที่สุดไว้ใจได้ ปลอดภัย เล่นสะดวกได้ทุกที่ทุกเวลา รวมเกมมากมายจากค่ายดัง ฝากถอนออโต้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวดเร็วทันใจ แอดเลยที่นี่
สวัสดีค่ะตอนนี้ปุ้มกับแม็กก็มาถึงบ้านเพื่อนแล้วนะคะวันนี้จะมาดูบ้านใหม่เขานะคะว่า
สวยนะ
สวยไหมแบบมีอะไรยังไงแล้วก็เพราะว่าเอ่อเพื่อนปุ้มสองคนนี้เนี่ยเขาแบบว่า <coughs> เหมือนแบบ
แบบว่า แบบว่า
<laughs> ประสบความสำเร็จแบบเอออายุก็ยังไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยจะมาถามเขาว่าทำยังไง
แบบว่า
เออได้มีบ้านไว้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เราก็มาดูกันว่า เขามีวิธีมีเคล็ดลับยังไงบ้างไปเข้าไปดูข้างในบ้านกันเลยค่ะ ไปเร็ว จ้าเอทุกคน อยู่กับใครเนี่ยโอ้โหอยู่กันเยอะเลยขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะปุ้มก็ได้อยู่กับเพื่อนชายของปุ้มทั้งสองคนนี้แล้วนะคะ
ให้พี่เขาแนะนำตัวหน่อยพี่เขาชื่ออะไร
อ่ะให้แนะนำตัวค่ะ
โอเค ครับอ่าผมชื่อแบงค์นะครับ
อ่ะ
อ่ะโด่งครับ
อ่ะอันนี้ก็คือแบงค์กับโดดนะคะเป็นเพื่อนสมัยที่ปุ้มยังเป็นเซลล์ขายรถอยู่นะคะตอนนี้
เอาเป็นเพื่อนเธอแบบว่าสนิทนานแล้ว
ใช่เป็นเพื่อนสนิทกันมานานแล้วนี่นานอะไรอย่างนี้ก็คือแบบว่าเคยขายรถมาด้วยกันเนาะเวลาไปส่งรถไปอะไรแล้วก็ไปด้วยกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่
เออนั่นแหละก็คือจะมาถามเขาว่าเนี่ยบ้านหลังเนี้ยใช้งบประสร้างกี่บาทเพราะว่าเราก็กำลังแบบดูบ้านไว้แบบกำลังแบบ
ใช่
เออมองหาแบบกำลังจะสร้างบ้านสร้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะมาสอบถามเขาว่า ใช้งบไปเท่าไหร่ยื่นกู้กับธนาคารอะไรหาความรู้อะไรอย่างนี้เนาะเออแล้วสร้างไปเท่าไหร่อันนี้ขออนุญาตเป็นกันเองเลยเนาะ
หาความรู้อะหาความรู้
ครับก็เอ่อยื่นกู้ของธนาคารธอสเนาะครับเอ่อให้หมื่นละล้านครับ
เขาให้เยอะปะ
<coughs> ก็
หมื่นละล้านเลยเหรอ
ก็ก็กู้มาครับก็พวกเอกสารต่างๆก็ใช้พวกแบบแปลนนะครับแล้วก็ใช้เป็นพวก statement แล้วก็สลิป
อื
แล้วอย่างนี้ต้อง
ม
ย้อนหลัง
จำกัดไหมครับว่าเงินเดือนต้องเท่าไหร่เท่าไหร่
ก็เงินเดือนก็จริงๆก็ขึ้นอยู่กับเอ่อ
รายได้ของเราถูกไหม
รายได้ของเราด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของของทางธนาคารด้วยนะครับ
อืม
อ๋อแล้วเป็นไงโด่งสบายดีไหม
สบายดีเรื่อยๆครับ
เออ อันนี้ก็ขายรถเก่งเหมือนกันนะทุกคนขายใครเออตอนนี้อันนี้ขายอยู่แบรนด์อะไรนะ
มาสด้าครับมาสด้า
มาด้านะส่วนอันนี้ก็
เอ็มจีครับสอบถามได้สอบถามได้ครับ
เอ็มจี นะเออประกาศบอกไว้ก่อนเลยเออ อ่ะก็ประมาณนี้ก็คือแบบบ้านเขาก็แบบโอเคสวยมีทั้งสามห้องนอนคนก็คืองบเท่าไหร่นะที่สร้างไป
งบประมาณแปดแสนครับใช่ครับไม่ไม่แพง
ไม่แพง ไม่แพงไม่แพง
แปดแสน
มากใช่ครับ
อ๋อก็ประมาณแปดแสนเนาะถือว่าประหยัดนะแล้วก็คือมันได้ทั้งห้องครัวห้องนอนทั้งสามห้อง
ใช่ครับ
เธอก็นั่งดีๆแค่ถ่ายทำ
ใช่
เอาถ่ายอยู
เอาสัมภาษณ์ดีๆไหม่
แล้วเธอจะมาแทรกทำไมเนี่ยถ่ายอยู่
เอ้าก็บอกก่อนไงก็นั่ง
ก็นั่งดีๆ
อะไร
ก็ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เออ
ก็นั่งดีๆดี
ก็แบบ ก็นั่งดีๆแล้วเนี่ยก็
โอ้ก็ไม่ต้องชิดขนาดนั้นมั้งจะนั่งอะไรขนาดนั้นชิดโพด
ก็ไม่ได้ชิดก็นั่งปกติเนี่ยมันจะได้เข้าเฟรมกล้องไง้
โอ ดูกล้องเหลือทั้งเยอะนะ
เธอถ่ายอยู่เธอจะมาแทรกทำไมเนี่ย
เอ้าก็บอกก่อนไงมันจะได้ดีๆหน่อย เออ อะไรก็ไม่นั่งให้มันโอ้สงบเสงี่ยมเจียมตัวมั่งดิ
คนกำลังคุยอยู่เธอ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
แฮะ ไม่เป็นไร
ต่อหน้าอันนี้ก็เพื่อนฉัน
ดูเธอสิดูเธอทำสิ อ่ะก็รู้ว่าเพื่อนเพื่อนก็เพื่อนดิก็นั่งดีๆก็ได้มั้งฉันเพื่อนผู้หญิงฉันไม่ไปนั่งงี้หรอก
เอา
ฉันไม่เคย
ก็เพื่อนสนิทกันนะเว้ยก็ไม่มีอะไรอยู่ก็ไปก็
ฉันก็แค่สนิท
ไม่เห็นเป็นไรเลย เธอถ่ายอยู่เธอแล้วมาแทรกอย่างเงี้ยไม่ดีนะ
ก็ถ่าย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 เลยถ่ายต่อ
เธอนี่ไม่รู้เรื่องเลยว่ะคนถ่ายอยู่เอออ่ะแล้วยังไงต่อนะแล้วเรายื่นกู้ไปนี่เขาให้แบบไหนนะหมื่นละล้านหรือว่ายังไงนะ
เนาะ
ครับก็ได้ประมาณหมื่นละล้านครับ
หมื่นละล้านเลยเหรอถือว่าให้เยอะเนี่ย
ใช่ครับก็เอ่อได้หมื่นละล้านครับเงินเดือนหมื่นละล้าน
อุ้ยเธอก็นั่งดีๆดิวะ
อืม
แล้วอย่างนี้ก็ไม่ต้องถ่ายแม่งหรอกคลิปเคิร์ฟอะ โอ้โหอะไรนั่งหนา
โอ้โห เดี๋ยวนี้เขารวยนะทุกคน
โอ้ปุ้ม
ก็เพื่อนเป็นอะไรล่ะ
โอ้ พูดไม่รู้เรื่องหรือไงหรืออะไร
มันเป็นอะไรก็เพื่อนอะเธอมัน
โอ้ก็ชิดโพดอะไรตีนเขี่ยเขี่ยเพื่ออะไรเพื่ออะไรฮะ
ฉันไม่ได้เขี่ยก็ขามันโดนหนีเวลานั่งไขว่ห้างฉันก็แค่เขย่าขาแล้วมันก็เลยไปโดน
โอ้ มาเกินโพด ไม่เอาตัวไปสีเลยล่ะ
เอาได้เหรอ เนี่ยก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
นิสัยเสีย
จะเป็นอะไร ก็ฉันนั่งไขว่ห้างแล้วฉันเขย่าขามันก็เลยไปโดนไม่ได้มีอะไรเลย
โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถ่ายไปเถอะจะไม่ถ่ายแล้ว
อะไรอ่ะ
จะกลับแล้วอะไรก็ไม่รู้
จะมา เธอไม่เป็นงานเป็นการเลยว่ะทำไม
เธอไม่ใช่โอ้โหมันเกินไป
จะเป็นอะไรวะเธอเธอไม่รู้ว่ามันเป็นงานเป็นการเลยวะ
โอ้อย่างนี้ก็ถ่ายเองเถอะมันจะไม่ถ่ายด้วยหรอกเธอไม่รู้เรื่องอะไร
ไม่รู้เรื่องอะไรก็เพื่อน
มันก็โอ้สนิทโพดชิดโพดถูโพด
ก็เพื่อนสนิทเพื่อนสนิทฉันไม่ได้ถูเนี่ยเธอเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเวลาฉันเขย่าขามันก็เลยไปโดนคิดอะไรมาก
เธอไม่คิดอะไรเลยมากกว่า
เอาก็ไม่คิดอะไรไง
แล้วฉันคิดไง
คิดอะไร
เธออย่างนั้นเธอก็ถ่ายไปเลยฉันไม่ถ่ายหรอกถ่ายคนเดียวเหอะถ้างั้นอ่ะ
เอา ทำไมทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ถ่ายงานนะนี่คืองาน
ฉันเป็นคนแบบไหนถ้าอย่างนั้นก็ถ่ายไปเลยถ่ายไปคนเดียวเลยอยากถ่ายก็นะก็ถ่ายไปเลย
โอ้ยนี่ลุกมานี่สิ
ออกมาออกมามา
นี่ไม่ได้อยากมานั่งหรอกนี่นั่งลงนั่งลง มานั่งนี่เลยก็ได้ เข้าใจหรือยัง นี่เขาไม่รู้ใช่ไหมไม่ได้บอกเหรอ
ไม่ได้บอก
คืออะไร
ทำไม เดี๋ยว
บอกด้วย
ไม่ไม่เนี่ยแหละ
เยี่ยมนะ โอ้ยต้องคิดอะไรมากนี่อยากนั่งใกล้หรือญี่ปุ่นเนี่ย พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
อืม อืม ก็คืออะไร คืออะไร
สาวสาวสาวไม่รู้จักเหรอ รักไม่ใช่ เรื่องเรา
โอ้โห
อ่ะไม่มีใครเต้นกับกูเลย
แล้วเธอเล่นอะไรเนี่ย
เอาเถอะก็เพื่อนสา
แล้วดูฉันกลายเป็นคนเนี่ย
ว เราจะซีเรียสอะไร ก็เพื่อนฉัน
แล้วเธอเล่นอะไร
คือจริงๆไม่ได้อยากนั่งนะตรงนู้นแต่ไม่ได้อยากนั่งนะตรงนู้นจริงๆอยากนั่งตรงนี้แต่เวลาเราไปนั่งตรงนู้นใช่ปะ มันแบบมองวิวดีกว่า
อ๋อวิวดีกว่าตรงนี้วิวดีกว่าไง
นึกออกปะ เออคือแบบวิวดีกว่า
วิวดีอะไรของมึง
อ่าถ่าย
แดน
อ่าเลนคู่ไง
เลนคู่
เลนคู่
อ่าถูกต้อง
เลนอะไรคือเลนคู่ก่อน
แล้ว
เลนคู่
แล้วเธอคืออะไร
อยากกินไข่ออนเซ็น
ใช่
สรุปว่าสองคนนี้เป็นอะไรกันไหนบอกเขาไปซิว่าเป็นอะไรกัน
ใครที่ติดตามเราอยู่ก็น่าจะรู้
เป็นอะไรอ่ะ อืม แล้วเธอไม่บอกฉันนะ
เอาบอกเธอเธอก็รู้สิ
เอานึกว่ารู้ไง
เออ
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
เอา
เอ้าเธอมาคุยตัวไหนงงเนี่ย
ก็
ตอนแรกนึกว่ารู้แต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเนาะแต่เราแค่คิดว่ารู้ไงตอนแรกอ่ะอืม
ใช่
อืมคิดว่ารู้มึงเตรียมกับกูอยู่ในครัวอยู่เลย
แล้วมันเป็นแมนแมน
อ้าวเหรอ
โอ้โห
สิ
งงเลยแล้วสรุปคือพี่เขาเป็นแฟนกัน
ก็รู้คนเดียว
เป็นแฟนกัน
ใช่
ก็ดูสิ
ครับ
เขาไม่เขาเขาไม่มากินกันเองหรอกเพศเดียวกันหยีสกปรก
<laughs> ไม่มีใครอยากใกล้เธอหรอกเยโป้
อี อี
ลบลงไปนะอีดอง
อ้าวต้องถึงไม่ใช่เหรอ
เธอก็ทำเป็นโอ้โหไม่ดู
เอา
อันนี้คือต้องถึงไม่ใช่เหรอ
อืม
คนไม่เคยเจอกันเนาะ
ไม่แหก พอแล้วพอแล้วหลบค่ะ
อ้าวจริงๆอันนี้ต้องถึงทางนี้ไม่ใช่เหรอ
หลบค่ะหมดแล้วเขา
ไม่ใช่สิมันผิดนะ
เขาเฉลยแล้ว
ไม่ที่เราเตรียมกันก็คือนี่ต้องไปหึงทางนู้นไม่ใช่เหรอ
อะไร
ไม่ใช่ให้ทางนี้มาหึงทางนี้นะ
ไม่ได้ก็นั่นแหละก็หลบมาหมดคิวไปค่ะไป
อ้าวเหรอโอเคก็ได้ หมดคิวไอ้จ้ะแต่นั่งตรงนี้ก็ดี
วิวดี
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 ฟิวดีไหมล่ะ
วะเกลียด อู้อู้อู้
ค่ะก็
ไม่ได้
ทำไมหัวร้อนทำไม
แหกฮะ
อะไรพูดอะไร ไม่ได้
ไม่เรามีเบื้อง เรามีเบื้องหลังอยู่ไงโอเค
ออกช่องอยู่
ใช่ อู้
ก็คือนะคะแม็กไม่ได้รู้เรื่องนะคะว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนผู้ชายนะคะ
กลายเป็นคนที่เสียไปเลย
ไม่รู้เหรอไม่รู้ไม่รู้เลย
ตอนแรกก็คิดตอนแรกผมก็ตึงหงิดหน่อยหนึ่งนะแต่ก็ แต่ก็ไม่มั่นใจไง
ไม่มั่นใจก็น่าจะรู้แล้วเอาจริงๆบอกว่าน่าจะเออ
ใช่
ไม่รู้จะหึงจะประมาณว่าออกอาการนี้นี่เป็นคนนิสัยไม่ดี
อืม
ไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวว่าหึงนะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไม่แยกแยะ
ไม่กิริยาของตัวเธออ่ะไม่ดี
มันก็ต้องทำ acting ให้เหมือนเนี่ย
อยู่ดีเธอไปสี่เขาเขาไม่ได้ทำอะไรเลยมีแต่เธอนั่นแหละ
เอาก็ถึงบอกไงต้องสร้างต้องสร้าง
พกกุญแจมากี่อัน
อะไรมึงนี่มาดูอะไรเนี่ยเออไปไปไปงั้นรีบปิดค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะอันนี้ก็หุบหน่อยนั่งอ้าจังเลย
แยกย้ายค่ะ แล้วก็ดูพวงกุญแจไงพวงกุญแจใหญ่ดี
เออ ไม่ได้นะห้ามดูพวงกุญแจพวงเนี้ยไม่ได้โอเคค่ะก็ยังไงก็ฝากช่อง
โอเค
TikTok แล้วก็ <laughs> ฝากช่อง TikTok นะคะแล้วก็ ไอ จี ของแบงค์กับโด่งไว้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะสำหรับใครที่
ใครจะซื้อรถนะ
ใครจะซื้อรถใครจะติดตาม
รู้แค่นี้แหละว่าพี่เขาขายรถ
อ่ะใครจะซื้อรถ เอ็ม จี แล้วก็ Mazda นะคะไปเลือกเอาได้เลยใคร
ใช่ เดี๋ยวทิ้ง
อ่ะเดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้แล้วก็ช่องทางการติดตามนะคะ อย่าลืมไปเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ครับ
ได้
ทำท่าอะไรอ่ะ
บ๊ายบาย
เป็นอะไร
ว่าไงมันมีแบบ
ไหนบ๊ายบายแบบไหนอ่ะจริงๆแล้วไม่ใช่บ๊ายบายแบบนี้
อ่
บ๊าย
นะ
า
บาย
ไม่ใช่อ่ะ
เหมือนแบบ
ยิ่งกว่านี้อ่ะ
อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
ไฮกันเถอะ
ไฮ
ปกติมัน
กระเทย
ปกติไม่ใช่อย่างนี้มันยังไง
บ๊ายบาย
ไม่ใช่มันกรี๊ดแตกไม่ใช่หรอ
อ่าไงอ่ะ ไม่แบบหน้ากล้องเราก็ต้องอันนี้หน่อย
จบ
ทำเป็นคีปลุกแหละ
ไงเข้าใจปะเออเราก็คีปลุกไงเข้าใจปะ
บ๊ายบายครับ
โอเคค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ท้ายคลิปมาขอให้มีเบื้องหลังแล้วกัน
ยังไงนะพี่เอยังไงนะ
งูงูอยู่ไหนแล้วงูอยู่นั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะโอ้ยโชว์โชว์หีงูโชว์หี
จบจริง
เฮ้ยยังไม่เห็นมีโอ้ยงูโชว์หีแล้ว
โอ้ยโชค
เขาก็นำเสนอ
ไป หาพ่อกัน
ว้ายแหกแหกแหกโอ้ยทองโอ้ยป่านนี้เขาหลับแล้วเรา